เซอร์ไพรส์โก๊ะตี๋ อารามบอย โพสต์ภาพหวานควงแฟนเที่ยวต่างประเทศ พร้อมแคปชั่นวันเกิดเหมือนว่าจะมีข่าวดี เพิ่งจะรู้เป็นอีกคู่ที่ไม่ค่อยได้เปิดตัวออกสื่อสักเท่าไหร่ สำหรับโก๊ะตี๋ อารามบอย กับแฟนสาวคนสวย ที่ซุ่มคบหาดูใจกันมานานหลายปี ไม่ค่อยมีรูปความหวานออกมาให้สื่อเห็นสักเท่าไหร่ แต่ทั้งคู่เป็นคนน่ารักมากๆเลย พอลงรูปคู่ทีไร แฟนคลับจะแห่มากดไลค์เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ มีแอบแซวว่าเมื่อไหร่คู่นี้จะมีข่าวดีนะ อมยิ้มเบาๆ ล่าสุดเป็นวันเกิดของพี่โก๊ะตี๋ ได้บินพาครอบครัวไปเที่ยวที่ต่างประเทศ พร้อมด้วยคนพิเศษ โดยได้อวยพรวันเกิดตัวเอง พร้อมกับแฟนสาวสุดน่ารัก โดยได้ระบุข้อความว่า หลายคนถามว่าวันเกิดปีนี้อยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิด หนูไม่อยากได้อะไรหรอก หนูมีแล้ว นี่ไง ทริปแล้วแต่เธอ งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตมากมาย ต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียว กับความน่ารักของคู่นี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ